นะครับเหมือนนะฮะเชิญชมได้เลยครับ จะสังเกตนะฮะการไหว้ครูเนี่ยนะฮะฝ่ายหญิงนี่ก็จะนั่งนะครับไหว้ครูต้องเรียบร้อยหน่อยนะฮะผู้หญิงเนี่ยฮะนะฮะอันนี้ก็คือการไหว้ครูแบบพรหมสี่หน้าก็คือจะหันไปทั้งสี่ทิศนะฮะส่วนผู้ชายก็จะไหว้ครูได้ถ้าพรหมยืนนะครับพรหมยืนก็จะยืนตลอดเดี๋ยวพอไหว้ครูจบหันกลับมาผู้หญิงลุกมาแล้วก็จะทำการเข้าต่อสู้กันนะฮะสำหรับดาบสองมือนี่ก็เช่นเดิมนะส่วนดาบดั้งดั้งนี่ไม่ใช่อาวุธนะฮะดั้งนี่เป็นเครื่องป้องกันตัวนะครับในสมัยที่เรารบกับข้าศึกนะรบกับพม่ารบกับเพื่อนบ้านเนี่ยนะฮะจะไม่มีผู้หญิงใช้ดั้งนะครับท่านสังเกตนะท่านชมในภาพยนตร์หรือละครอะไรก็แล้วแต่ผู้หญิงเนี่ยจะไม่มีใช้ดั้งนะครับจะเป็นแต่ผู้ชายเท่านั้นเองแต่เรานำมาฝึกซ้อมให้กับเด็กผู้หญิงซึ่งก็แสดงได้ดีไม่แพ้ผู้ชายนะฮะเอาละครับอืมเข้ามาเลย นั่นแหละครับบุกไม่มียั้งเลยนะฮะเนี่ยทำไงแล้วลุกได้ไหมเอาขึ้นมาอืมเอาเข้าไปเลยด้วยความโกรธเอาไม่ยอมยั้งเลยนี่นะครับเอาแล้วจะไปไหนอะเหนือลูกนะเอามาอืมเนี่ยแหละครับดั้งนี่เป็นเครื่องป้องกันตัวนะฮะเอาไว้ป้องกันตัวแต่เวลาดาบหรืออาวุธหลุดจากมือนี่ยังสามารถที่จะใช้ดั้งเนี่ยนะครับต่อสู้ได้นะครับอืมอืมนั่นละเอายังไงดูเนี่ยถ้าไม่หลบนะฮะ คอขาดนะครับนี่แหละครับเอามา ขึ้นมาเอาถึงคานเลยนะครับอืมไม่มาเข้าไปในนู้นเลยในกลุ่มนั้นแหละครับ <laughs> ดูนะฮะผู้หญิงนะฮะไม่ไม่นี่นะฮะไม่มีเบาแล้วครับไม่มียอมนะไล่ตลอดอืมขึ้นมาไล่เขาตลอดขึ้นมานี่ดูนะฮะน่าพุ่งหลบหนีเลยดูนะฮะอ่าอืมอืม สั่งสอนไปซะอ้าวยังไง ไหวไหมเอา มาเลยมายืนรออยู่นี่แล้วนั่นน่ะคานมาเลยลูกคานมาเลยวิ่งมาเอาเอามายังไงยังไงปั๊บเชือดเลยนะครับโอ้โหเนี่ยฮะ